สวัสดีค่ะกับช่องอองอิงจิงเกิลเบลเวอร์เวอร์เวอร์ เดี๋ยวพี่ตองนะคะจะไปเล่น Laser War เลย ตอนนี้นะคะพี่ตองนะคะไม่ได้เพราะมันมีเซ็ตคนเล่นอยู่แล้วเราต้องรอ Laser War เขาออกมากันแล้ว
Laser War นี้นะคะ เราจะต้องมาจองกันก่อนนะคะ แล้วก็
จองจองแล้วก็เล่นได้หนึ่งครั้งเหรอ
ค่ะหนึ่งรอบ
เราจะเราเล่นได้สองรอบ แต่ละรอบเนี่ยจำกัดคนแค่ห้าคน พวกเราสี่คน ก็เกือบเกือบครบแล้วอะนะคะ
เหลือหนึ่งคน
ใช่
ไม่มีใครมาจอยกับเรา
น้องจะเล่นแล้วนะครับ ยังไม่เคยเล่นถ้าจับมือเดียวจะยิงไม่ออกครับ
ก็ ต้องจับสองมือนะครับมือเดียวยิงไม่ออกนะ
เวลาโดนยิงจะมีแสงสีขาวขึ้นมานะครับ จะยิงกลับไม่ได้สามวินาทีนะครับ จับมือนะ อ่า
โอ้ เราจะไปไหนนะ
อันนี้จะยิงกันเองนะครับพวกเรา เราต้องไปซ่อนไปแอบใช่ครับผม
อ๋อต้องไปซ่อนก่อน อ่าโอเคโอเคนะ
นี่ปืนนะคะ นี่เป็นแสง
อ่าเดี๋ยวเรานับ
ฟ้า
เดี๋ยวยิง
เราไปซ่อนก่อนนะคะแล้วนับหนึ่งสองสามแล้วเราค่อยเริ่มนะ พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ข้างในลึกมากเลยเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ปืนนี้นะคะ จะต้องจับสองมือ ถึงจะยิงได้ นี่นะคะ
อ้าว what is that? ยิงแล้ว
ปิงโดนยิงแล้ว เอ๊ะโดนยิงแล้วกลายเป็นสีขาวเลย
ตายแล้ว
เอาปิ้ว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 
โอ้ย
อ๋อ
มาได้ยังไงเนี่ย
ตอนนี้ game over แล้วนะคะ
ฟังกับพ่อ พ่อได้สามร้อยห้าสิบคะแนน
เราลองได้ อ้าว
เอาหายไปแล้ว
เมื่อกี้ต้องได้หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่อีบิงได้หกสิบ
อ๋อนี่ไงเขาบอกตรงนี้อยู่ ข้างล่างข้างล่างเราได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ที่สอง ปิงได้เท่าไหร่อ่ะบังอ่ะ
หกสิบ
หกสิบที่สามแม่ได้หกสิบที่สี่เท่ากันจริง
โอเค
อ่า
อยากเล่นอีกครั้ง
โอ้
ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลงใหม่เนาะโอเคไหม
อุ้ย ทางไหนกันแน่งงละ
เออ
เล่น เอาเลยครับ
ไป Laser War วันที่สองค่ะ ไปเลย
ยังยังยังขอไปแอบแป๊บนึง
อาโดนยิงอ่ะ ช่วยด้วย ตอนสามนะคะ ทุกคนเราเล่นต่อเลยค่ะ นานมากเลยค่ะ อ้าวไปแล้วพี่ต้อง ต้องกับปิงอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหม
ไม่
สู้กับพ่อเหรอ
ไม่อยู่คนเดียวกันแล้ว ตีมันมันไม่ได้ แล้วก็คนนี้หรอก
อ้าวโดนยิงอีกแล้วไอ้เจ้าตุ้ยนี่มาจากไหนเนี่ยแล้วค่ะ เอาปืนไปส่งกัน
เดิน เดินแล้ว
โอ้โหถึงขั้นขอเล่นต่อเลยเหรอคะ
เดินแล้ว
นู่นนู่นยิงพี่ยิงพี่นู่นยิงพี่
ไม่ไม่มีปืนมายิงทำไมเนี่ย
เล่นเลยตลอด
อันนี้เป็นแก๊งเด็กกับแก๊งผู้ใหญ่หรือเปล่าทำไมแบบเด็กมากองอยู่ด้วยกันตรงนี้ ดูดิวิ่งตามกันเป็นพวนเลย ไอ้ลุมเลยลุมเลย ลุมเลยลุมเลย ลุมเลยลุมเลย อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่ปิงอย่าไปกลัว ยิงเลยยิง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  เอ้ยมีใครโดนแอบยิงมีใครโดนแอบยิง สู้เขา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  สู้เขาสู้เขา
แต่จริงๆก็ไม่ได้หรอก
สีมาแล้วยิงได้ยิงได้ยิงได้ ตายแล้วตายแล้วไม่มีสีอ่ะสีกลับมาแล้วสีกลับมาแล้ว
อะไรเนี่ยจะไม่สีตลอดเลยไปแล้ว มีคนมามามา มามามาจริง
อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่าเนี่ย
ใครเข้ามาโดนยิง โดนลุมโดนลุมโดนลุม
หมดรอบแล้ว สมาชิกเป็นไงคะ สนุกไหมคะพี่ตอง
เล่น Laser War ห้ารอบสนุกมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงกับพี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิงกับพี่ตองขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย